เธอทำอะไรของเธอเนี่ยหยก
เอ้า ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วัน ท่านประธานเขาจะเข้ามาที่นี่ ฉันไม่ยอมให้กลิ่นของพนักงานขายที่ทำยอดได้ต่ำอย่างเธอคลุ้งไปทั่วร้านหรอกนะ ร้านน้ำหอมหรูแบบนี้ต้องเต็มไปด้วยกลิ่นของพนักงานดีเด่นอย่างฉันเท่านั้น ถ้าท่านประธานเขาได้กลิ่นเธอ เดี๋ยวฉันก็จะเสียภาพลักษณ์ไปด้วย
แล้วแต่เธอเลยหยก สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สวัสดีค่ะ สนใจน้ำหอมตัวไหนของแบรนด์เราอยู่หรือเปล่าคะ หรือว่าจะให้ดิฉันช่วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อหยกนะคะ เป็นพนักงานขายดีเด่นของที่นี่ ถ้าคุณลูกค้าสนใจน้ำหอมตัวไหนอยู่ บอกหยกได้เลยนะคะ
ฉันอยากจะลองเทสกลิ่นดูก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ งั้นเชิญทางนี้เลยค่ะคุณลูกค้า
ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าคนนี้ฉันดูแลเอง งั้นขอแนะนำเป็นตัวนี้ก่อนนะคะ
หืมกลิ่นนี้ก็หอมดีนะคะ
ตัวใหม่เลยนะคะตัวนี้
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลูกค้าสนใจน้ำหอมตัวไหนของแบรนด์เราอยู่หรือเปล่าคะ
คือผม
ถ้าลูกค้ายังไม่มีน้ำหอมในใจ เดี๋ยวฉันจะแนะนำกลิ่นที่เหมาะกับลูกค้าให้ดีไหมคะ
ขอบคุณมากนะครับ แต่ว่าผมไปดูในเพจมา เห็นว่ามีโปรโมชั่นที่ซื้อน้ำหอมและแถมกระเป๋าลาย limited จากทางร้าน ไม่ทราบว่ายังมีของอยู่ไหมครับ
อ๋อ มีค่ะ ตอนนี้
ตอนนี้ของหมดแล้ว
อ๋อเหรอครับ ผมกะว่าจะมาดูเป็นของขวัญให้แม่ซะหน่อย งั้นผมดูแค่น้ำหอมก่อนก็ได้ครับ
ได้ค่ะ งั้นเชิญเลยค่ะ
ครับ
คิดจะทำยอดทั้งที ก็ช่วยเลือกลูกค้าที่มีระดับที่พอดูมีเงินจะซื้อได้หน่อยได้ไหม ดูสภาพไอ้นั่นสิ แกคิดว่ามันจะมีปัญญาซื้อน้ำหอมสักขวดเหรอ
พูดแบบนั้นได้ไงหยก คนที่เขาเดินเข้ามาในร้านเราจะซื้อหรือไม่ซื้อ เขาก็เป็นลูกค้าเรานะ แล้วคุณลูกค้ายังได้กลิ่นแบบไหนหรอคะ
อืม คุณแม่ผมเขาชอบน้ำหอมกลิ่นหวานๆนะครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นฉันขอแนะนำเป็นกลิ่นนี้แล้วกันค่ะ กลิ่นนี้จะออกหอมหวานแล้วก็ไม่ฉุนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ผมขอลองฉีดดูได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
เออขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ
ลูกค้าคะ ไม่เป็นไรค่ะ อันตรายค่ะ
ตายแล้ว นี่น้ำหอมขวด limited ของแบรนด์ด้วย ทำขวดที่แพงที่สุดตกแตกขนาดนี้ จะมีปัญญาชดใช้หรือเปล่า
ใจเย็นก่อนหยก มันเป็นอุบัติเหตุ
เหรอ ฉันคิดแล้วไม่มีผิด ให้คนกระจอกแบบนี้เข้ามาในร้าน นอกจากจะไม่ซื้อแล้ว ยังสร้างความวุ่นวายอีก
เออเดี๋ยวผมชดใช้ค่าเสียหายให้เองนะครับ
จะชดใช้ยังไงไหว แค่ปัญญาซื้อเสื้อผ้าดีๆยังไม่มีเลย แล้วแกจะเอาเงินที่ไหนมาชดใช้ค่าน้ำหอม
เออผมพอมีครับ
อี เศษเงินเนี่ยนะที่บอกว่าจะเอามาชดใช้ อย่าว่าแต่น้ำหอมเถอะ น้ำปลายังซื้อไม่ได้เลย
ใจเย็นๆนะคะคุณ เขาคงไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
คนจนพวกนี้พูดดีด้วยไม่ได้หรอกค่ะ มันจะพยองคิดว่าตัวเองเทียบชั้นเราได้
หยก อย่าพูดกับลูกค้าแบบนั้นสิ
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ฉันไม่มองคนจนๆอย่างมันเป็นลูกค้าด้วยซ้ำ แล้วแกเป็นอะไร ประสาทกลับเหรอ ถึงได้เดินเข้ามาในร้านน้ำหอมหรูๆแบบนี้ อ๋อ ฉันรู้แล้ว แกอยากจะซื้อน้ำหอมแพงๆ เพื่ออัปเกรดตัวเองนะสิ ฉันจะบอกอะไรให้นะ น้ำหอมร้านฉัน มันกลบกลิ่นคนจนไม่ได้หรอก
หยก เขาก็ขอโทษแล้วไง แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะชดใช้ให้ด้วย เธอจะไปว่าเขาอีกทำไม
ไอเศษเงินนั่นน่ะลูกหมู เอาเถอะ เอาเลย แล้วแต่เธอก็แล้วกัน เธอก็เอาเศษเงินของมันมา แล้วที่เหลือเธอก็ออกเอง ฉันไม่ยุ่งด้วยแล้ว
ผมขอโทษนะครับ แต่ผมชดใช้ได้เท่านี้จริงๆ
ทำแบบนี้มันไม่ถูกนะหยก เขาไม่ได้ตั้งใจทำร่วงด้วยซ้ำ
แล้วไงใครแคร์ฉันสนใจแค่ลูกค้าชั้นสูงที่พร้อมจะรีวิวร้านให้ฉันได้ตำแหน่งพนักงานดีเด่นเท่านั้นเลยอย่าง
เออ งั้นสรุปว่าฉันเอาขวดนั้นละค่ะ
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ นี่ค่ะคุณลูกค้าพร้อมของแถมกระเป๋าลาย limited จากทางร้านค่ะ
เอ้า ของไม่ได้หมดไปแล้วเหรอคะ
ไม่ได้หมดหรอกค่ะฉันแค่เก็บไว้ให้ลูกค้าที่เหมาะสมจะได้รับเท่านั้นเอง
อ๋อ ค่ะค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณมากนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่หยกยินดีให้บริการค่ะ
ค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะคะคุณลูกค้ามาเลือกซื้อน้ำหอมเพิ่มเหรอคะ นี่แกกลับมาทำไมครั้งที่แล้วยังสร้างความเดือดร้อนไม่พอหรือไง
หยก วันนี้ท่านประธานจะเข้ามานะ เดี๋ยวเขาก็มาเห็นหรอก
เห็นก็เห็นสิฉันว่าท่านประธานน่าจะตกใจที่เห็นไอ้นี่อยู่ในร้านมากกว่า คุณลูกค้าคะรีบออกมาเถอะค่ะเดี๋ยวกลิ่นสาบคนจนจะติดตัวคุณลูกค้านะคะ
อ้าวท่านประธานคุณเลขา สวัสดีครับมากันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ไม่นานหรอกครับ คุณทาวิน
อะไรนะคะผู้จัดการ ท่านประธานกับคุณเลขาเหรอคะ
ใช่ครับคุณปีเตอร์เจ้าของแบรนด์น้ำหอมของเราแล้วก็คุณวาเลขาคนสนิทของท่านครับ
นี่มันเรื่องอะไรกันคะทำไมท่านประธานต้องมาแต่งตัวจนๆแบบนี้ด้วย
ก็เพื่อที่จะทดสอบพนักงานดีเด่นอย่างเธอไงล่ะ
ท่านประธานคะ
มีได้เหรอคุณวาลิน
ดูนี่สิคะ ในเพจของร้านเรามีคนร้องเรียนมาเต็มไปหมดเลยค่ะ เขาบอกว่ามีพนักงานคนหนึ่งที่ไปดูถูกลูกค้า เหมือนว่าจะชื่อหยกนะคะ
หยกเหรอ แต่หยกเขาเพิ่งได้รับตำแหน่งพนักงานดีเด่นไปไม่ใช่เหรอ มันจะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง
ฉันว่าน่าจะมีเรื่องอะไรที่พวกเรายังไม่รู้นะคะ
งั้นเอาแบบนี้ดีกว่า พวกเราไปดูให้รู้เลยว่ามันจริงหรือไม่จริง
ยังไงล่ะคะท่านประธาน
ท่านประธานรู้
ใช่ครับ ผมรู้แล้วว่าทำไมถึงมีการร้องเรียนสาขานี้เข้ามา เป็นเพราะมีพนักงานดีเด่นที่ชอบดูถูกลูกค้าอย่างเธอนี่เอง
ลูกค้าแต่ละคนที่มาร้องเรียน เป็นลูกค้าระดับ VVIP ของร้านเราทั้งนั้น ถ้ามีพนักงานแบบนี้ ต่อไปลูกค้าของร้านเราคงไม่เหลือแน่ๆ
จริงเหรอคุณหยก คุณทำแบบนั้นกับลูกค้าได้ยังไง
หยกขอโทษค่ะหยกจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอย่าไล่หยกออกเลยนะคะ
ผมไม่ไล่คุณออกก็ได้ แต่ผมจะลดเงินเดือนคุณ และยกตำแหน่งพนักงานดีเด่นให้คุณลูกหมู
ได้ค่ะได้ขอให้หยกได้มีงานทำต่อส่วนที่เหลือแล้วแต่คุณปีเตอร์จะตัดสินใจเลยค่ะ
ผมจะบอกอะไรให้นะ คุณคือพนักงานขาย หน้าที่ของคุณคือบริการขายสินค้าให้ลูกค้าอย่างเท่าเทียม ต่อให้คนนั้นๆจะรวยหรือจะจน มันก็ไม่สำคัญ เพราะทุกคนที่เดินเข้าร้านมา สามารถซื้อของจากคุณได้หมด การที่คุณเลือกที่รักมักที่ชังแบบนี้ มันจะทำให้ยอดขายของเราลดลง รู้ไว้ด้วย
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
ต่อจากนี้ก็ฝากคุณลูกหมูด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันจะตั้งใจบริการลูกค้าอย่างสุดความสามารถเลยค่ะ
สุดท้ายฉันก็เสียตำแหน่งพนักงานดีเด่นไปเพราะตัวเองเหรอเนี่ย ไม่น่าเลยโยก
นี่แหละนะ เขาถึงบอกว่า เกิดเป็นคนอย่าดูถูกใคร สูงได้ก็ต่ำได้ ชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนเลยจริงๆ
เธอน่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้า